ผมรู้สึกว่าตรงแถวลูกเซิร์ฟมันจะไม่มีแร่ละขุดเลยดิ ผมกลับบ้านแล้วมันค่ำแล้ว
ไปสร้างบ้านก่อนนะ
คุณเพื่อนมาเยี่ยมหรือเปล่าไม่มีเอ้ยเพื่อนคุณมาเยี่ยมเยอะเลย
โอ้
นี่ผมไปแล้วผมจะไปแล้ว คุณตามผมมานะ
อืมตาม
ทำไมคุณปักแสงสว่างในบ้านคุณอะ นี่
นะ บวก
ไป
บวก
ลุยไปเลย
นี่ทอดทอด
ลุยไปลุยไป
เอาทอดไปกินเผ็ดละอืม คุณบูมจัดการตัว
เอ้ย
จัดการต่อด้วย
ไปแล้ว วันนี้จะมาชมคุณ
โอ้ยเพื่อนคุณอย่ามาทำไม
อันเนี้ย นี่ เฮ้ยผมเป็นฮีโร่ผมจะมาช่วยคุณละ ตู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 
อ่า
ผม
โอ้โหคุณอยู่ตรง
ว่าจะตายเพราะเราขาดอาหารนะครับตอนนี้
ใครบอกให้ช่วยผม
ใช่แล้วครับ
คุณไปจัดการเองสไปเดอร์สองตัวนั่นน่ะ
เฮ้ยเขาคุณเป็น เพื่อนแมงมุมไม่ใช่เหรอคุณเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ
ผมใช้มือเปล่าเนี่ย
ผมให้ดาบคุณนะเพราะผมให้ดาบคุณไปแล้วเพราะงั้นคุณสู้ได้ไปแล้ว
อืม
เฮ้ยคุณอย่าชิ่งงี้ดิ
ผมไม่ได้ชิ่ง
คุณชิ่งงี้ผมจะสู้ไงครับ
เข็มขัดผมมันไม่หลวม
เราสู้ที่ดำน้ำครับ นี่โอ้เป็นวิธีที่เร็วนะ มาเดี๋ยวมาดิเอาให้ตีกระโดดหน้าโอ้ชนะแล้ว
อืม
เป็นไงเห็นไหมผมยังสู้ได้เลย
นี
มา
่
เอาให้ผมลาดไม่ได้อะ
กดไลค์กดไลค์ คุณมีนี่เหมือนผมเปล่า
นะครับ
รู้ไหมมันเรียกว่าอะไร
คุณครับเพื่อนมาหาครับ
ไหน
อุ้ย
นี่เพื่อนผมคุณฆ่าเพื่อนผมทำไม
นี่เอ้ยคุณเอาหายไปไหนแล้วอ่ะเอ้ย
คุณฆ่าเพื่อนผมผมจะฆ่าเพื่อนคุณอืม
นี่เราได้เนื้อมาแล้วครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมไปเผากันนะครับ คุณสู้กับเพื่อนผมไปนะครับ ผมบอกคุณสร้างบ้านตั้งนานคุณไม่ยอมสร้างเห็นไหม เป็นไงเห็นไหมโอ้ เป็นภาระของลูกหลานนะครับ
ก็ผมไม่มีอะไรจะสร้างบ้าน
ผมให้ไม้คุณไปแล้วอ่ะ
ไหนอะ
นี่ในกล่องของคุณเคยสังเกตไหมแล้วมาตัดไม้เพื่ออะไรเห็นไหมครับ เนี่ยตั้งเยอะตั้งเยอะ
เนี่ยก็
ทำไมคุณไม่ปักทอส
เริ่ม เราก็เริ่มกันเลย
ผมปักให้แสงสว่างก่อน คุณครับ อุ้ยเรามีเพื่อนสุดสีเราเจอตอนต้นรายการมาด้วยครับ
อ๋อต้นรายการเขามาอีก
เฮโยเฮโยสวัสดีครับเฮ้สวัสดีไปแล้วบูมมา
อืมเขาทำร้ายเพื่อนตัวเองด้วย
อีตุ้มอ๋อ
เอ๊ะ คุณมาดูนี่ดิครับเขามาได้ไง
เขาไม่ระเบิดครับ อะไรครับ นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ
มันคืออิดอิดอะอะไรเนี่ย
อ๋อ
คุณมาดู
สลามได้ครับมันใช่ที่เกิดเหรอครับ
มันทำไมมันมาอยู่ตรงเนี้ย
มัน
เออ
เอ้ยเอ้ยมันเจ็บนะครับ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วสี่สี่สี่ แล้วมันก็แตกตัว
โอ้ เฮ้ยมันทำไมมันแตกได้ด้วยอ่ะ
มันแตกตัวได้คุณไม่เคยเล่นเหรอฮะ
แตกได้อ่ะ
มันแตกได้คุณรู้จักว่า นี่มันก็แตกเป็นตัวเล็กๆได้อีกรอบหนึ่ง
พอแล้วพอ อืม
สร้างบ้านเลยครับ
หลานเต็มบ้านเลย
มันช่วยเรามาเก็บของครับ
อ่า
นี่คุณควรปักท้อให้สว่างนะครับ
และไอ้ก้อนเมือกสีเขียวที่มันได้คืออะไร
คืออะไร ผมไม่มีสลามบอลมาครับ
เอ้ามันเรียกว่าสลามบอลเหรอครับ
ไม่รู้ว่าผมมั่วชื่อไปเลยครับ
ผมเรียกมันคือไอ้ก้อนเขียว
โอเคครับอุ้ยคุณครับผมเจอการรวมร่างครับผมไปแล้วครับ
นี่ เกิดเป็นโกโก้ครันช์
ผมว่าผม TP ไปแล้วอ่ะ TPA ครับโซ ผมพิมพ์แค่นี้พอ คุณรับผมเยอะครับ
อืมผมไม่รับอ่ะ
ไม่รับอะครับ TP ปกติแล้วครับนี่เนี่ย ผมมาแล้ว อันนี้คุณค่าคู่หูไปแล้วเหรอครับ
อืมผมฆ่าคู่หูดูโอนั้นไปละ
คู่ช่วยโลกเขาช่วยกู้โลกก็ได้ครับ
อืมงั้นคุณก็ช่วยมาสร้างประตูแล้วก็ตัดไม้เพิ่มหน่อย
ผมเห็นครั้งแรกผมตกใจตอนที่ผมไม่ได้เปิดคู่มือ Minecraft อ่านอะ ผมนึกเป็นบั๊กเห็นสองตัวติดกัน
อืม แล้วตกลงมันคืออะไร
มันคือ monster ที่ทางอะไรทาง Minecraft เขาจัดมาให้ครับ
อ่า
เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อนาคตเขาอาจมีโครงการจัดให้ creeper มันต่อได้3ตัวนะครับ
เพื่อความแฟนตาซี
แบบเดินเกาะกอดกันมาแล้วก็รัศมีระเบิดกว้างเป็น3เท่าครับ
ไอตัวที่มันเรียกว่าสลามอะครับมันอาจจะมาจาก creeper ก็ได้
มันจะเป็นลูกหลานนะครับ
ใช่
ผมว่าไม่ใช่แน่นอนครับ
คุณช่วยเอาไม้ไปสร้างประตูหน่อยผมสร้างไม่เป็น
โอเคครับ สร้างประตูไม่เป็นเหรอครับ คุณครับ คุณเล่นดอเรนเจอร์คุณสร้างดอไม่เป็นเหรอครับ
เอิ่ม คุณหมายถึงอะไรครับ
คุณเล่นดอคุณสร้างประตูเป็นนะครับ เนี่ยครับ
ริวยังไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ครับ
คุณกล้าสู้ผมเปล่า ผมเป็นคิงนะ
คิงอะไร
อยู่ทีมไหนทีมนั้นเปอร์เซ็นต์ชนะติดลบอะ
อ๋อผมเพิ่งรู้เลยว่าคุณเป็นอย่างนี้
โห ใครๆก็ไม่กล้าสู้ผมพูดถึงปุ๊บเขาปฏิเสธเลยไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ๋อ
เขาบอกเขาผมเก่งเกินเขาเล่นผมไม่ได้ครับ ความคิดผมมันก้าวไกลเกิน
ทำไมคุณตั้งประตูอย่างเงี้ย
มันคือไลฟ์สไตล์ครับ
มัน อ๋อมันคือไลฟ์สไตล์ ของผมมันต้องอย่างนี้
ทำไมผมไม่เอาขวานไม้มาเนี่ย
คุณอย่าพึ่งดิ
อุ้ย frame rate ตก
คุณไม่แบ๊วเลย
อะไรเอ้ยคุณอ้นขวานผมไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะผมโดอะไรไป
เนี่ยผมเก็บขวานไว้อันนึงอ่ะเนี่ยมันมี อะไรไม่รู้อ่ะแต่ผมขวานหายไปอ่ะคุณโดหัว
อยากได้ก็เอาไปสิ
คุณกล้าโดของหัว คุณกล้าโดของหัวคุณอยู่ไหน
อืม
คุณนะนี่เห็นไหมหลักฐานคามือเนี่ย
อืม
ฮะ
คุณครับคุณ
หินก็ไปขุดมาแล้วไม่ใช่ฮะ เนี่ยเอา คุณฮอครับเอ้ยคุณโซครับคุณอันกอดดีครับ
ก็ อ๋อนี่ผมก๊อตอยู่เลย
ใช่แล้วครับ
เออ <laughs> ผมเห็นท่าคุณอย่างนั้นแล้วผมไม่อันก๊อตดีกว่า
ไม่ได้นะครับเนี่ยเราเล่น Survivor ครับเราต้อง
อ๋อเหรอ
ให้สมจริงนะครับ
คุณก่อนแล้วกัน เออผมอันก๊อตเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ ลงครับ
อืม คุณ
เพื่อจะลอบสังหารครับ ผมตีคุณได้แล้ว
อ่า คุณมีเหมือนกัน คุณก็เปิดอันก๊อตด้วยสิ คุณว่าผมไม่ปลดอันก๊อต
ปลดยังครับ
ผมปลดแล้วนั่นแตกเลย
ตีได้เหรอ
อะไรแตกอ่ะ
ผมตีคุณเจ็บยัง
อืมไม่อ่ะ ไม่รู้สึกเลย
นี่ดิ เดี๋ยวผมลองโดดเล่นก่อน
แต่ผมตีคุณก็ไม่เจ็บนะ คุณไม่เจ็บอ่ะ
แล้วครับผมอันก็แล้วนะผมอันเนี่ย
อันอะไรอ่ะ
อันกอดนี่ครับ หรือว่าเรามีบั๊กอินป้องกันไว้ เป็นไปได้นะครับ พอเมื่อกี้โดน monster ตีก็เจ็บนะครับอ่ะโอเคครับ
เราจะมี งานหรือ
มันเป็น plugin ป้องกันแน่นอนครับ ผมโดดมาเจ็บครับ นี่คุณสร้างบ้านอะไรนะครับ
อืมว่ามันต้องเล็กๆมันจะได้แอบแปล
โอ้ครับผมทำไมคุณวางประตูไม่ศูนย์กลางเลยครับ คุณได้การ
มันเป็นส
มาตราส่วนเอ๊ะแกนสมมาตรคุณจักวะครับ
เออแต่รหัสคุณเป็นคนเอ้ยไม่ใช่ประตู คุณเป็นคนทำไม่ใช่เหรอครับ
ผมว่างเฉยครับคุณคนทุบไม่ใช่ครับ
อืมก็ผมทุบแล้วผมก็วาง
คุณควรจัด ให้มันดีครับ คุณไม่ไปหาแร่เหล็กมาเลยครับ
ทำไมผมต้องหา
คุณเป็นคนหาไงผมเป็น farmer
Farmer อะไร
farmer คุณทุบทำไมอ่ะคุณทำร้ายจิตใจผมนะ
ผมจะวางกระจกไง
วันนี้คุณรู้ขนาดเก็บกระจกก็ได้แล้วเนี่ย
ผมยังเก็บไม่ได้หรอกแต่
เอ้าทำไมไม่สร้างเตาเผาครับ
คุณก็สร้างสิ
หินก็มีพอครับผม อ่ะ
คุณไม่ใช้ผมคุณไม่ทำเอง
น่าเก็ต
ที่ใส่เสียง
achievement เมน คุณจะวางตรงไหนครับ
ก็ตรงที่ผมพูดเลย
ผมวางมันตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บอ่ะโอเคครับ
เออแล้วกระจกมันคราฟยังไงครับผมคราฟไม่เป็น
คุณครับอะไรบ้างครับคุณเล่นกี่ปีแล้ว
ผมรู้แค่ว่ากระจกมันคือ เอาทรายมาเผา
ใช้เผาใช่แล้วใช้เผา เอาเฮ้ย นี่ผมวางไว้คุณเอาที่ขุดมาดิ นี่ผมบริการตัวเองตลอดเลยโอ้ใช่ไม่ได้นะ นี่
คุณกำลังทำอะไรครับ
เผาไงครับคุณอยากได้กระจกไหมครับ เอาเท่านี้แล้วกัน ทำไมไม่เผาอาหารก่อนครับเนี่ย
อืม
ช่างมันเถอะครับ
ก็เรากินเนื้อพี่บี้ได้อยู่
ผมตาย ผมตายจน
พี่บี้เพื่อน
ผมเลือดเต็มแล้วเนี่ย
อืม คุณดูนะครับผมจะกินเนื้อเพื่อนคุณ
อะไรครับ นี่เพื่อนคุณนะครับนี่เนื้อของผมเป็นพวกรูผมไม่กินเนื้ออย่างนั้นครับ มันอ่อนแล้วผมต้องกินเนื้อหรูๆอย่างนี้ครับ
ไม่
ผมว่าเราควรเผาอาหารก่อนเผากระจกนะครับ
อืมคุณก็เผาไปดิ
ไม่เอาผมขี้เกียจ นี่คุณสร้างบ้านให้มันดีไซน์ดูดีกว่านี้
คุณไปดูบ้านพวกเขาดิครับ ใหญ่ๆโตๆกันทั้งนั้นเลย
ก็ใหญ่โตๆไม่มีคุณภาพเลยครับใหญ่โตไม่มีคุณภาพครับ เชื่อผมมันไม่มีคุณภาพ
อืมเราก็ต้องสร้างบ้านเล็ก
ใช่ครับ ไม่เชื่อผมพาเดินชมเลยเนี่ย นะ วันนี้คุณหลุดเล่นบ่อยจังเลยครับเนี่ย
ๆอืมก็ไม่รู้ดิครับ
เอ๊ะ นี่ดีไซน์บ้านเขาแปลกๆนะครับ
<laughs> มันไม่แปลกได้ไง
เออ
ดีไซน์มันภายใน2 วินาที
ทำไมดีไซน์อยู่อย่างนี้เนี่ย ไม่เข้าใจเขาติด private ไว้แต่ประตูเขาไม่มีครับ เขาติดเพื่อ
เพื่อความสวยงาม
งงกันเนี่ยผมไม่ได้มาดูเวิร์นนาน
อะไร
เฮ้ยผมเจอหมา หมาเจ้าของยัง หมาและเจ้าของคุณมีกระดูกไหมครับ
คุณช่วยมาสร้างบ้านตัวเองต่อเถอะ
ไม่เอาผมชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
อะไรเนี่ย
แม่พูดถึงหมาบ้านผมเห่าเลย
คุณมีบ้านด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะ ก็บ้านเรายังสร้างกันไม่เสร็จเลยไม่ใช่เหรอ
ผมหมายถึงในชีวิตจริงครับ
อ้าวแล้วนี่ไม่ใช่ชีวิตจริงเหรอ
ขอโทษครับ เดี๋ยวผมไม่แบ่งเนื้อหมูให้คุณละผมสาได้เนื้อมา
ทำไมคุณคนอย่างเงี้ย
เอาไว้ ก็เพราะคุณเนี่ย
คุณปล่อยให้ผมสร้างบ้านแล้วคุณก็ไปทะเลถลายเนี่ยนะ
แน่นอนเลย
ดูดิใครเนี่ยแม่งเอาไม้มาอนุรักษ์ในบ้าน
ไม่ใช่ผม
ใช้ไม่ได้
ไม่ใช่ผม นี่คุณปลูกอะไรเต็มบ้านเต็มเมืองต้นไม้
ก็ผมบอกให้คุณมาช่วยสร้างบ้านต่อ
คุณมีกระดูกชิ้นไหมครับ
กระจกมันใหญ่ไปอะครับคุณทำให้มันเล็กลง
เล็กลงครับมองตรงก็สร้างไม่เป็นเหมือนกันครับ
อ๋อ
ผมจะมั่ววิธีทำครับ
คุณก็เอากระจกมาตัดเป็นหลายๆซี่มันก็ได้แล้ว
เนี่ยครับโอ้ได้แล้วครับผมว่าเป็นไงผมเก่งวะล่ะ ขนาดผมเคยคาอันเนี้ยผมมั่วสูตรเอา
มั่วครับ
แน่นอนครับหน้าเป็นแล้วโอ้โหศิวิไลแล้วครับ ศิวิไลครับ
เป็นไงคุณดูพื้นนี่พื้นสีเขียวผมเขียวสวยไหมครับ
ไม่สวยครับ
ไม่สวยงั้นเอา
เฮ้ยผมจะวางกระจกคุณจะยืนบังทำไมอะครับ
ผมออกเลยผมไม่บังหรอก
อุ้ยขอโทษนะคุณกลับมาแถวผมเหงานะครับ
เออลืมไปเพื่อนคุณจะมาตอนดึกๆนะ
นะคุณกลับมาแล้วโอ้โหผมดีใจจังเลย แล้วนี้คุณ CLJ เขาไปไหนครับเนี่ย เฮ้ยผมไม้หมดเอามาดิ
อืม
คุณไม่หัดบริการผมเลย ให้เดาตอนนี้คุณกำลังเกิดบั๊กนั้นใช่ไหม
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้ครับ
คุณทำอะไรกับโลกของผม
แบบว่ามันปุ๊บปุ๊บปุ๊บล็อกอินไม่ทันใช่ไหมครับ
อะไรประมาณนั้น
โอ้เป็นอะไรที่ เจอทีไรผมก็ลำบากครับ
ลำบากจะเคลียร์เหลือเกิน
ล็อกแต่ล็อกอินได้มันก็หายเลยครับหาย
ใครมาน่ะ
ไม่มีครับ อ้าวสวัสดีครับ ไม่ทราบคุณจะวางหินเกินไปก้อนหนึ่งทำไมครับ
เพื่อความมัน
ความมันนะครับคุณอันก็อตเลยครับนี่นะเอาไว้เจ็บเองครับ
หนีแล้ว มันเป็นอาเบะใช่ไหม
ผมไม่ได้เป็นผมแค่คล้ายคลึง คุณครับไม่สร้างหลังคาเดี๋ยวแมงมุมมันก็เข้ามาหรอกครับ
เปิดโล่งอะไรครับเย็นดี
อดทนนะครับเย็นนะครับ รถติดไฟทั่วนะครับ
มันร้อนไม่เอา
ติดไม่ได้นะครับต้องเดี๋ยวมอนเกิดนะครับ แบบเมื่อคืนนะผมตายเล่นเลย